โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต
อย่าลืมกลับไปทบทวนสิ่งที่เราเรียนรู้ในวันนี้ แล้วก็ทำการบ้านที่ครูสั่งให้เรียบร้อยนะครับ ทุกคนรับทราบนะครับ โอเคนะครับอ่ะกิ่งดังพอดีเลยนะครับ ทุกคนเก็บอุปกรณ์แล้วก็ไปพักรับประทานอาหารได้ครับ
การรีบกินข้าวเร็วๆเข้าเราจะได้ไปขายไอติมต่อ ก็รีบกินอยู่นี่ไงไม่เห็นเหรอ โห วันนี้ขายไอติมได้ตั้ง520 บาทเนี่ย
โห ขายได้เยอะเนาะ อยากมีเงินเยอะขนาดนี้บ้างจัง
ถ้าอยากได้เงินเยอะๆก็ต้องออมสิ
กว่าจะออมได้แต่ละบาท ก็ยากเหมือนกันนะ เราขโมยเงินนี้ไปเลยไหม
จะบ้าเหรอ เพอเจ้อไปใหญ่แล้ว ไป เอาเงินไปส่งคุณครูกัน ครูคะ คุณครูคะ วันนี้ขายไอติมได้520 บาทค่ะ
โอเคจ้าขอบใจนะ ไปพักได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แต่มันก็ดูได้ เราขายไอติมอยู่อ่ะ
ดูนี่ก็คือเหมือนยอดเงินเราหายไปประมาณ320เลยเนี่ยพิมพ์
โอ้เยอะนะคะพี่
อืม
แล้วทำไงดีคะพี่
เอะเด็กนับไม่ครบหรือยังไงเดี๋ยวเราลองถามคิมกับการดูเนาะ
ได้
ว่ายอดเงินหายไปไหนส่วนเนี้ย
ครูมีอะไรจะคุยกับหนูหรือเปล่าคะ
พอดีว่าคุณครูอะเช็คเงินไอติมใช่ไหมคะที่หนูขายกันนะคะลูกพอดีว่ายอดเงินอะหายไป320 บาทคุณครูก็เลยอยากจะถาม คิมกับการว่าหนูรู้ไหมว่าเงินอะส่วนเนี้ยมันหายไปไหนลูก
หนูไม่ทราบค่ะ หนูไม่รู้ค่ะ การฉันว่าเธอนี่แหละที่เอาไปอ่ะ เมื่อวันนั้นเธอบอกว่าเธออยากได้เงินไอติมอ่ะ
จะบ้าเหรอ วันนั้นฉันแค่พูดเล่นๆเฉย
ไม่ต้องทะเลาะกันนะคะครูเรียกมาถามเฉยๆ ไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูกลับไปเรียนนะคะ ได้เลย ขอบคุณมากค่ะ
พิมพ์พี่ว่านะต้องมีคนเอาเงินไปแน่เลยแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเอาไปกันแน่ใช่ไหม
ใช่พี่
แต่ถ้าเรา รู้เดี๋ยวเราดูกล้องวงจรปิดเออใช่ไหมคะเราดูกล้องวงจรปิดเสร็จแล้วเดี๋ยวถ้าเรารู้ว่าใครเอาไปเราก็เรียกผู้ปกครอง
ครูคะคุณครูคะ
ว่าไงลูกมีอะไร
หนูมีอะไร
บอกค่ะ คือว่าวันนั้น คุณครูคะ หนูขอโทษนะคะ นี่คือเงินค่าไอติมที่หนูเอาไปค่ะ คือว่า
ให้คุณยายทานยาให้ตรงเวลานะคะ เหมือนเดิมเลย ถ้าลืมให้ดูที่หน้าซองได้เลยค่ะ
ค่ะ ทั้งหมดกี่บาทคะ
400 ค่ะ
ยายลุกมากินยาก่อนจ้ะ
เอาตังค์ไหนไปซื้อยามาลูก
หนูไปช่วยป้าศรีปลูกมันมาจ้ะ ป้าศรีก็เลยให้ค่าขนม หนูก็เลยเอาเงินนี้ไปซื้อยาให้ยาย
จ้ะดีแล้วลูก จำคำยายไว้นะ อย่าเกเรนะลูกนะ เกิดเป็นคนต้องตั้งใจเรียน รักษาความดีไว้นะลูก ต้องมีความซื่อสัตย์ อย่าคดโกงใครนะลูกนะ ยายอายุมากแล้วไม่รู้จะอยู่กับหนูไปสักเท่าไหร่ โตขึ้นมาต้องตั้งใจเรียนนะเป็นคนดีนะลูกนะ
จ้ะยาย หนูสำนึกผิดแล้วค่ะคุณครู นี่คือเงินที่หนูกับยายปลูกผักและเอาไปขายค่ะ หนูเอาเงินนี้มาคืนแทน เงินค่าไอติมที่หนูเอาไปค่ะ การเกลเราขอโทษนะ
ดีแล้วแหละลูก คนเรานะคะทำผิดก็ต้องรู้จักยอมรับผิด แต่ครั้งหน้าหนูอย่าทำอีกนะ เพราะว่าการลักขโมยเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ถ้าหนูมีปัญหาอะไรเนี่ยหนูสามารถมาปรึกษาคุณครูได้
อืมปรึกษาได้ทุกเรื่องเลยลูกเด็กๆก็เหมือนกันนะคะมาปรึกษาคุณครูได้ทุกคนในโรงเรียนเลยค่ะยินดีที่จะช่วยเหลือเนาะนะคะและอีกอย่างหนึ่งเราเป็นเพื่อนกันเพื่อนขอโทษแล้วให้อภัยได้ไหมคะ
ได
ได้
้
ค่ะเออให้อภัยกันลูกไป
ค่ะ เราขอโทษนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ความซื่อสัตย์สุจริต สร้างสังคมเป็นสุข
โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต ที่ที่เราได้เข้าใจว่าคนดีนั้นคงทนตลอดไป